สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะในส่วนของสินค้า Valenti อีกตัวหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ นะคือตัวนี้นะครับเป็นไฟตัดหมอกสี ออกเหลืองนะดูงานนะดูงาน นะมีพัดลมด้วยนะครับ ตัวนี้จะ เรียกได้ว่า ถูกใจสายคนที่ ชอบหมอกนะชอบขึ้นเขา นะฮะ นี่ครับมีความสว่าง สวยดูงานนะ อันนี้ Made in Japan นะครับ ผลิตที่ญี่ปุ่นเลย แบรนด์ Valenti เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีที่เปรียบเทียบให้ดู นะ นี่นะครับ ออกเป็นสีเหลืองนะสีออกเหลืองเลย นะครับ ด้านซ้ายสุดเป็นเดิมนะตรงกลางเป็น สีขาวแล้วก็ตรงด้านขวาก็เป็นสีนี้นะครับ นะออกเป็นสีเหลืองเลยนะครับ Valenti Made in Japan นะมี heat sink นะเป็นสีออกชมพูบานเย็นสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูสายปึ๊บมาตัวนี้เป็น 6 pin เลยนะ 6 pin ต่อเข้าบัลลาดนะครับ นี่ฮะเป็นบัลลาดของตัว Valenti เลย แล้วก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะในส่วนของ Toyota รถตู้ตั้งแต่ปี 13 ขึ้นมานะ14 15 16 17 18 ใส่ได้เลยตรงรุ่นนะครับ